สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่ง อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อาจหายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงแปะก๊วยครับผม แล้วก็แปะก๊วยนมสดครับผม อันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เนี่ย อ่าเป็นการหาข้อมูล ในเว็บไซต์ไทย แล้วก็ต้องบอกเลยว่า คลิปที่ผมทำมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมนำมาจากเว็บต่างประเทศนะ แต่ก็ผมพยายามหาแปะก๊วยละ แต่คงเป็นเพราะว่าต่างประเทศคงไม่นิยมกินแปะก๊วยนะครับผม ผมไม่สามารถหาบทความ ที่แปะก๊วยกับกรดไหลย้อนของต่างประเทศได้เลย ไม่ใช่แค่นั้นนะ แค่แปะก๊วยอย่างเดียวอะเว็บต่างประเทศอะ ก็แทบจะไม่มีข้อมูลเลยนะครับผม ดังนั้นข้อมูลที่ผมมาพูดเนี่ย ผมก็นำมาจากเว็บไทยนะครับ แล้วต้องบอกก่อนเลยว่าปกติเว็บไทยก็จะมีใช่ไหมบางครั้งแบบ อาหารกรดไหลย้อนแบบผักนี้กินได้ไหมคนเป็นกรดไหลย้อน แต่แปะก๊วยอ่ะผมไม่สามารถหาบทความที่ พูดถึงตรงๆกับกรดไหลย้อนเลยนะ หมายถึงแปะก๊วยกับกรดไหลย้อนนะครับผม แต่ผมก็ได้เจอเว็บไทยหนึ่ง เจอหลายเว็บไปแหละ แต่แบบสรรพคุณบางอย่างอ่ะ มันก็น่าจะนำมา ปรับใช้กับคนเป็นกรดไหลย้อนได้หมายถึงว่า คนเป็นกรดไหลย้อนน่ะกินได้แล้วก็เกิดประโยชน์นะครับผม อืม สรรพคุณที่ผมเห็นหลักๆเลยนะที่ผมชอบนะแล้วก็คิดว่าน่าจะนำมาปรับใช้กับคนเป็นกรดไหลย้อนนั่นก็คือ ในเว็บในเว็บไซต์ในแหล่งข้อมูลที่มาเนี่ยไม่ว่าจะเว็บไหนเขาก็บอกว่า คนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือโรคเครียดเนี่ย การกินแปะก๊วยอ่ะในแปะก๊วยจะมีสารที่สามารถทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นได้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าหรือคนเป็นโรคเครียดอ่ะ ผมเคยเป็นโรคซึมเศร้าแบบรุนแรงเลยแล้วก็ตอนนั้นก็เครียดด้วยตอนที่เราเครียดนะ เราจะรู้สึก แสบท้องปวดท้องเลยเพราะว่ายิ่งคนเราเครียดใช่ไหมร่างกายอ่ะมันจะหลั่งกรดออกมามากกว่าปกติมันจะหลั่งออกมาแบบอัตโนมัติเลยนะ คือตอนนั้นผมเป็นโรคซึมเศร้าเอออย่าอย่าไปพูดถึงเลยมันเรื่องมันยาวเอาเป็นว่าตอนที่ผมเป็นโรคเครียดหนักๆเนี่ย คือผมก็แบบ เออมันก็ทำให้แบบร่างกายร่างกายมันก็ทำให้เรากระเพาะเราแบบแสบท้องอ่ะแล้วก็ทรมานมาก แต่ว่าถ้า คุณเป็นกรดไหลย้อนแล้วคุณก็เครียดด้วยบางทีการกินแปะก๊วยเนี่ย มันก็อาจจะน่าจะช่วยในเรื่องตรงนี้ได้ อันนี้คือ น่าจะนะ เพราะว่าเขาก็ไปพิสูจน์กันแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่ได้มีโอกาสได้มาพิสูจน์กับตัวเองไง แปะก๊วยกับกรดไหลย้อนเนี่ย ดังนั้นถ้าหากถามว่า คนเป็นกรดไหลย้อนกินแปะก๊วยได้ไหม ผมเชื่อว่ากินได้นะครับผม เดิมทีแปะก๊วยก็ไม่ใช่อาหารที่แคลอรี่ ไม่ใช่อาหารมันอยู่แล้วอ่ะ ในบทความยังบอกเลยว่าสามารถกินเพื่อลดน้ำหนักได้ด้วยครับผม อันนี้ฟันธง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมเชื่อว่าคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย กินได้ แล้วก็ควรลองด้วยตัวเองก่อนนะครับผม เพราะว่าอาหารบางที คนเราไม่เหมือนกันอ่ะ บางคนกินอาหารทะเลได้ บางคนกินอาหารทะเลไม่ได้ ก็ต้องลองแปะก๊วยด้วยตัวเองก่อนนะผม แต่ถ้าถามว่าแปะก๊วยนมสดอ่ะกินได้ไหม อันนี้เราก็ต้องมาลองดูกันอีกว่าในนมสดนั้นอ่ะเป็นนมวัวหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นตามร้านอาหารจีนหรือร้านอาหารข้างทางทั่วไปเนี่ย เราคงไม่สามารถไปถามตรงๆได้หรอกครับ เพราะว่า นมสดเนี่ยเป็นนมวัวหรือเปล่า เป็นนม เป็นนมแพะอะไรหรือเปล่า คือคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนมวัวนะครับ ผมอาจจะพูดไปคลิปอื่นๆละ เพราะว่านมวัวเนี่ย มีแลคโตสอยู่ ซึ่งร่างกายคนเราอ่ะไม่เหมือนกัน บางคนอ่ะไม่มีเอนไซม์ในกระเพาะที่เอาไว้ช่วยย่อยแลคโตสได้ ถ้าหากแลคโตสไม่ย่อยใช่ไหม มันก็จะทำให้กระเพาะเราอ่ะ ทำให้แบบทำให้อึดอัดอ่ะ ทำให้จุก ทำให้ท้องอืด คือบางคนกินนมวัวไม่ได้ไง กินไม่ได้ตั้งแต่เด็กๆเลย เพราะว่าจะทำให้ท้องอืด ทำให้แบบอึดอัดแน่นท้องหายใจไม่ออก มันก็ทำให้อาการกรดไหลย้อนของเราอ่ะยิ่งแย่ลงไปอีก แต่ถ้าอยากกินนมอ่ะทำไง คือ อันนี้คือ อ่าในเซเว่นหรือว่าตามร้านขายทั่วไปเนี่ย เขาจะเขียนในฉลากในกล่องในขวดนั้นเลย เขียนตรงหน้าเลย เขาจะเขียนว่า lactose free หมายถึงไม่มีแลคโตส คือจะคือเขาจะเขียนเป็นไทยเลยไม่มีแลคโตสหรือว่า lactose free ทุกยี่ห้อเลยเขาจะเขียนอย่างนี้ คือแต่ว่าเราคงไม่สามารถไปถามร้านเขาได้ หรือถามเชฟได้ว่าแบบเฮ้ยนมนี้ใช้นม lactose free หรือเปล่าเนี่ย คือคงไม่ถามได้ แต่ถ้าทำเองก็อีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นถ้าถามว่าแปะก๊วยนมสดเนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ไหม กินได้ถ้าหากนมนั้นไม่ใช่ นมที่มี แลคโตสครับผม ซึ่งก็ไม่รู้กันว่าต้องไปถามเขายังไงทำเองดีที่สุด แต่ว่าทำเองก็อาจจะยากนิดนึง แต่มันก็ปลอดภัย แปะก๊วยถามว่ากินได้ไหม ผมคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์กินได้ครับผม แต่นมสดก็ต้องหลีกเลี่ยงนมวัว อืม หรือกินนมที่เขาเขียนว่า lactose free แทนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมทำคลิปกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ